กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมอีกแล้วนะครับในช่อง SHANOL นะครับผม <laughs> ก็นะไม่ได้ทำคลิปนานกี่ปีแล้วไม่ถึงปี เกือบปีหนึ่งอะคลิปล่าสุดกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะฮะแต่นานมากๆเลย คือบวกขี้เกียจบวกกับคิดอะไรไม่ออกคือไม่ได้ทำคลิปเลย แล้วนี้ก็อยู่ในเนื่องการไอเนี่ย ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้ว เนื่องในการปิดเทอมแล้วก็ หาเวลามา cast นะก็เพิ่งได้เกมหนึ่งมานะ ชื่อว่าอะไรนะครับ eyes ไงครับ เป็นเกมดึกดำบรรพ์ที่ เกมเมอร์เกือบทุกๆคนนะต้องผ่านเกมนี้มาแล้วแน่นอนครับ รวมถึงเด็กเด็กอย่างผมนะที่ไม่ใช่เกมเมอร์ก็เถอะเป็นเด็กกระโปรงเฉยๆเด็กกระโปรงทุกคนน่ะต้องประมาณ 80-75% น่ะ ต้องเคยเล่นเกมนี้เว้ย คือมันเป็นเกมดึกดำบรรพ์มากเลยแบบ มันนานแล้วมันกี่ปีอะเกือบไม่รู้ถึง10 ปีหรือยัง มันนานแล้วแบบตอนนั้นอะ มันจะเป็นเกมกากๆอยู่เลยอะพีแบบกระสือกากๆอยู่อะ เออเนาะคิดภาพจำได้ไหมท่านผู้ชม ก็ตอนนี้มันก็ ดูเวอร์วังอลังการมากเลย พอหลังจากไม่ได้เล่นมาประมาณ 4-5 ปีแล้วอะ มั้ง ก็มีอะไรเยอะแยะมากเลยก็ไม่รู้เนี่ยท่านผู้ชม เห็นไหมดูเปลี่ยนหน้าใหม่ชาลีผู้คุมสุนัขอะไรเงี้ย แล้วก็ มีโหมดใหม่นะก็คือ ผู้เล่นหลายคนนะสามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้ว ใครจะไปคิดว่าเกมกากๆเมื่อก่อนมันสามารถเป็นเกมออนไลน์ได้ สามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วเล่นได้2 คนนะครับผม นี่ครับ ก็คือจะ เนี่ยกดไปมันจะมีโค้ดห้องใส่ไหม เราก็มาใส่ตรงนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็คือใช่ผมเคยเล่นกับเพื่อน ก็คือถ้าเข้าไปก็คือจะช่วยเพื่อนอะเก็บช่วยกันเก็บ ถุงเหรียญนั่นแหละนะครับ ช่วยกันผ่านอะถ้าคนใดคนหนึ่งตายก็คือตายหมดเลยตายทั้ง2 คนเลยนะครับ เหมือนเราหยุดเหมือนตัวเราแยกแต่จิตใจอยู่ด้วยกันอะดวงหัวใจถ้าเราตายคือคนหนึ่งก็ตายไปด้วยนะ โหมดต่อสู้นี่ผมไม่เคยเล่นนะน่าจะเป็นการแบบแย่งชิงช่วยแบบแย่งกันเก็บ ไอ้ละเก็บถุงเงินอะ ถ้าใครเก็บเยอะก่อนผ่านก่อนก็น่าจะชนะนะครับผมเท่าที่เดานะ แต่วันนี้นะครับเราจะมาเล่น นี่ครับตัวแม่เกมนี้เลยนะครับ กระสือนะครับบทที่1ผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ร้างนะครับ ผมก็แอบไปเล่นมาแล้วแหละครับนิดหนึ่งครับ ไม่นิดหนึ่งหรอกก็หลายตาอยู่แหละ นะก็พอจำ กะวิธีการเล่นได้แล้วนะว่าทำอะไรบ้างนะป่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะเสียเวลามากพอละ มา เราต้องเก็บถุงเงิน20ถุงนะครับในการเอาตัวรอดและเกมนี้ครับตามชื่อแล้วครับจุดเด่นเกมนี้ก็คือ Eye ครับเป็นดวงตามันจะมีดวงตาผีไว้ดูแบบดวงตาของผีไว้ ดูว่าผีอ่ะมันอยู่ไหนแล้วคือทำไมมันแหลกวะเฮ้ย เกมกากๆแบบนี้มันแหลกอะผมว่ามันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละแป๊บนึงขออนุญาต บวกกับโทรศัพท์กูกากด้วยแหละท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับครับ เอาไว้ดูมุมมอง ของผีนะครับว่า มันอยู่ไหนเอาไว้เช็คนะครับผม ไม่เช็คก็ตายห่าเดี๋ยวจะรู้ไหมมันอยู่ไหน นี่ครับ เราเจออีกแล้ว มา อุ้ย เสียงเหี้ย ถ้ามีคำหยาบหน่อยก็ ขออภัยด้วยนะครับผมพอดี ช่วงนี้กำลัง เข้าสู่วัยหัวหมออ้อยนะ มีให้วิ่งเลยนะ เมื่อก่อนไม่มี
3, 2, 1.
หายแล้วสัตว์ แม่ง ตกใจ เนี่ยครับมุมมองผีครับเห็นไหม อันนี้มันน่าจะไปแล้วนะ โอเค ต่อไปกันดีกว่า น่าจะขึ้นบน นะครับ โคตรน่ากลัวเลยตอนแม่งมาเนี่ย นี่ขนาดเล่นปานกลางนะ อะไรบินอยู่ข้างๆหูวะ มันอยู่ไหนอยู่ด้านบนเหรอ ขอชิ่งลงล่างครับ ขอชิ่งลงล่างเลยครับข้างล่างนี่ถือเป็นแบบ ที่ศูนย์รวมของถุงเลยนะคือแบบถุงมันเยอะมาก มันเป็นจุดแบบ ไอ้นี่เลยอ่ะเป็นที่สุดท้ายที่เราต้องมา ในการเก็บถุงนะ เป็นตัวแบกเลยในโหมดยากมากนะ สวย โหมดยากมากนี่คือมันต้อง หรือโหมด Nightmare มันต้องใช้30ถุงก็คือเราต้องดูทุกซอกทุกมุมเลย คือมัน เสียงอะไร คือถุงในด่านอ่ะก็คือตามจำนวนถุงเลยก็คือ30ถุง ถ้าเราหาไม่ครบเราก็จะไม่ผ่าน นะครับ ตอนนี้ถุงอยู่ไหนโอเค ที่เหลือก็หาด้านบนสินะ ด้านล่างก็น่าจะครบแล้วมีเท่านี้นะ นี่เดี๋ยวเราเช็คก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหน ลงล่างมาเถอะครับ กูจะได้คือ กูไม่ได้ขึ้นไปเช็คข้างบนสักทีอ่ะเพื่อน ฮัลโหล ลงมาให้กูได้ไหมอ่ะ เพื่อน ฮัลโหลเพื่อน เพื่อน
Three, two, one, jump!
มันมาแล้ว ดีนะกูวิ่งมาถูกที่ ไม่งั้นกูตายเพื่อน ดีผมไม่วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ถือว่าแบบดวงดีมากเลย เครื่องปรินเตอร์นี้ถ้าเรากดมันจะเอา eyes ออกมาให้เรานะ อยู่ไหนวะเฮ้ยมันลงมาชั้นสองแล้วใช่ไหม สวยเสร็จกู เจอถุงอีกแล้ว ไป ตรงนี้สามารถฟังเพลงได้นะ แต่ไม่ฟังครับ เรารีบเก็บดีกว่า สวย เพราะโทรศัพท์ผมยิ่งพื้นที่น้อยอยู่นะ แคสนานเดี๋ยวแบบอยู่ดีแม่งแบบตัดไปเองนะ แต่กูไม่มีคลิปลงไอ้เหี้ย ตายเลยนี้ มา ใกล้ผ่านแล้ว 19แล้วท่านผู้ชม อีกอันเดียวเรียบร้อยครับ มีเรื่องไหมเนี่ย มีสวย ต้องรีบไปที่วาร์ปนะฮะ มันจะสุ่มแล้วว่าเราจะวาร์ปไปทางไหน ไปตรงไหน ห้องไหน ห้องสองมันโชคดี โอ้โห แต่ไม่ห้องสองพอดีเลย ชั้นสองพอดีเลย ตอนนี้ ขึ้นบนหรือไม่ก็ลงล่าง มันขึ้นบนแล้วท่านผู้ชม สวยดีทีนี้ กูผ่านแล้วแม่เจ้าโว้ย สวยครับ ในที่สุดก็ผ่านแล้วนะครับ สำหรับการเล่น eyes ในครั้งนี้นะครับผม ไม่นะ ไม่นะท่านคือจริงด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่ แต่ทำไมผมยังเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังได้เสียงของเธอที่เรียกผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อไป ไม่รู้มึงก็กูไม่เกี่ยว โฆษณาอีกแล้ว เชี่ยเอ้ย นี่ครับก็จบ ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับการเล่น eyes ในครั้งนี้นะครับผม ด้วยเวลา 4 นาที 39 เอ้ย 37 วินะครับ สถานที่คฤหาสน์โหมดมาตรฐานระดับความยากปานกลาง ได้เงินมา 20 ครับ รวยเลยทีนี้ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ eyes นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ ภายในเดือนนี้นะ ผมจะลงอีกหนึ่งคลิปหนึ่ง ผมจะพยายามลงอีกคลิปหนึ่ง จะลงอีกคลิปหนึ่งให้ได้ภายในเดือนนี้ คือกูจะไม่ปล่อยช่องกูร้างแน่นอน นะ ถึงมันจะนาน 2-3 เดือน แต่นี่คืออะไรคลิปที่แล้ว กี่เดือนนะ 6-7 เดือนได้ คือมันครึ่งปีแล้ว ฮัลโหล ครึ่งปีละ เหมือนปีนึงกูทำคลิปอยู่ 2-3 คลิปอะไอ้เหี้ย คือน้อยมากเลยเว้ย คือแบบกูไม่สนใจช่อง YouTube กูเลยกูเวลาไปชักว่าว เฮ้ยไม่ใช่ ก็ ไม่ใช่ไม่มีเวลาคือคิดอะไรไม่ออกอะ ไม่อยากทำอะ ไม่ใช่ไม่อยากทำอะ คือไม่รู้จะแคสอะไรอะเนาะ ก็ จบไปละกูพูดหลายรอบแล้วว่าจะจบไปละ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วครับ สำหรับขอโทษที่มีคำหยาบในคลิปนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นิดนึงนะฮะ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตามหรือจะคอมเมนต์ตำหนิตรงไหนให้ผมปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็ โปรดคอมเมนต์มาชี้แนะมาบอกผมให้ด้วยนะครับผมจะเก็บไปพิจารณานะครับผม และใครอยากให้ผมแคสเกมอะไรก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับคอมเมนต์มาบอกเลยผมจะได้แบบลองพิจารณาว่าจะเล่นดีไหมหรือไม่เล่น เพื่อเป็นไอเดียให้ผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับรักทุกคนนะครับ